บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า ปี หกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพร ขาวสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธัมมาวัฏฐานิ สารามิหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนะทยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมตาจักวาเลสุ อัตตาชคันตุเทวตา สัทธาธัมมัง มุนิราชันสะ สุนันตุสังฆโมกพัง สักเคกาเมจรุเปสีเรคเตจนาคาริเขวิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวะคาเนเคหามถุขิเขเตภุมาจารันตุเทวาชลาวิรัสเมยขันธมนาคติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมนัสสวนโกโรอยัมพันตาธรรมนัสสวนโกโรอยัมพันตาธรรมนัสสวนโกโรอยัมพันตา บทที่สี่ บทสวดปณภามนการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมบทปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรยังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสัทธิมิโหตุสัพพทานาทิเมสรยังอานังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสัทธิมิโหตุสัพพทานาทิเมสรยังอานังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสัทธิมิโหตุสัพพทา บทที่แปด บทนมัสการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะทาโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมรเสนาปาสาวินะโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะตาทัจจะวินยทัสสะตันเตชะสะเตชะสิโหตุสัพพันตรายะจันเมสเวนตุธัมโมชโย ธัมโมทโย ทโชโยวิตัสสะสตุสัสเสสิโลกัสสะวิหุธัมมะขังนิยานิโกธัมมะทะสาลีจาสาวโหสันติกโรสุจิโนธัมมะวรันตังศิรสานามามิโมหปปาลาทังอุปลสันตาหังตันเตชะสะเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจาสเมนตุสัทธธัมมังเสนาสุขาทานุโย นุโคโยโลกัสสะปะปุกุเรสเจตาสันเตโตสยังนิชันโกชโยกะ สวากขาโตตัสสะสัมมาวิทัตตังกโรนติสังขยังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสีมาสิทธิงตันเตชะสะเตชะสิโหตุสัพพันตรายาสาวิเนตุเป็นตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะทัสสะสวากขาตัสสะเตวะเตนิทะนะโมมหาสังสาปิสุวิสุสรทีนโนนะโมโอปาตาลยสะสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมะตากิตสะตัสสะวิตุสยปินะโมกาลปะทาเวนะวิชันขันตุอุปทวานะโมกาลุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลกัสสะเตเชนะวิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปจามเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะลาหันเตหิสหหิจารุธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิตาโหติภควันตังสสันนยภิกขุสังฆจะอัตโคจตุนังสุทาวิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังทักโขภควาสักเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปจามเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสหหิจารุธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิตาโหติภควันตังสสันนยภิกขุสังฆจะยานุนนะมยปิเยนะภควาเตเมื่อสังกปยมะอุปมิสังกตวะภควันโตสันติเกปันเตกสะภสยมติอตโคตาเทวตาสยปิมะละพลวะปุริสสมัญชิตังวะปสังปสารยะวิสันตังวะสะพาหังสมิชยะเอวเมวะวะเทสสุเตเวสุอรหันละหิตาภควันโตปะระโตปะทังสุ อตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอมันกันอาทังสุเอกมันตังทิทักโขเอกตาวตาวตา ภควันโตสันติเกอิมังคลังอภสิ มหาสมโยปวัสมิงเทวกยาสมณคตาอาคัมตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตโยวะอปะคเทคารติอตโคอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภสิตละภิกขโวสมัทหังสุติตังอัตโนอุจุมกสุสาระหีนะเนตนิคาเหตวะเอสิยนิลขันติปฏิตติอตโคอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภสิเชตวะ คีลังเชตวะปริคังอิทคีลังอหจนะไม่มาเตจรันติสุมลาจักขุมตา สุทันตาสุสุนัขตติ อตโคอปาลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภสิเยเกจิพุตังนาคตเสนะเตขวิสติปยภูยิงปยหามันสังเทหังเทวกยังปุเรสุนติติอตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขุเอทัสสุโลกตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติอัตถคตนังสัสนยภิกขุสังฆจะเยเต อเหสุ อติมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตสัมปัตติอกตานะเอตปะละมะเวะเทวตาสนิเปต นามามิกิตเยสมิภิกขเวเทวกยานังนามามิเททิสมิภิกขเวเทวกยานังนามามิ ตังสุนัถะสาธุกังมนสิกโรถะปริสมิติเอวังพันเตติโกภิกขุภวันโตปัญจสสุเอต ภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสมิยะถาภูนาสิตาเยสิตาคิเทปรังมหิตาสมหิตาพุตุสุภาสลีนาโนมหังกสัพพโนโอปตมัสสะสุพุทธาวินาปสันนาวิลาพิโจปตเตเนนะตวาวันเนกปิตวัตเวตัตโตอมติสถาสวะเกสเนนะเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตอัจจปมะกลุสุทาพุทธศาสนาเตสัพพะหุยานังอามุสาศาสนังเอเปเกตตมะคุงสหัสสังสหัตริสตังเอเกสหัสนังอนุสาสหัสมัสคุงอเปเกสตมะคุงสีพาทิพาพุทธาหุงอาจารย์จะสัพพังอภิญญายาววกิตนะจักขุมาตโตอมติสถาสวะเกสสเนนะเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตโวหังกิตายิสมิคิละหิอนุปสโพตถสาวยขาภุมาลปิตวัตวะอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสสิโนมหามนาอภิกามุงภิกนังสัมปิติกนัง ทหาสาเหมวัตตายขานานาเตวิโนอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสสิโนมหามนาอภิกามุงภิกนังสัมปิติกนังสตาคิราติหิสสายขานานาเตวิโนอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสสิโนมหามนาอภิกามุงภิกนังสัมปิติกนังอิเจเตโลสหสายขานานาเตวิโนอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสสิโนมหามนาอภิกามุงภิกนังสัมปิติกนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาเตวิโนอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสสิโนมหามนาอภิกามุงภิกนังสัมปิติกนังคุมพิโรราชาคหิโกเวปุระสเวสนังพิญโยนังสหสังสขานังปริปัสติคุมพิโรราชาคหิโกสุปคัสสมิตินังปุริมัติสังราชารัตโถปัสสติคันธาวนังอธิปติมหาราชายสิโสพุทธตสัพพโวอินธรรมนามหาสพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสโนโมทามนาอภิกมุงพุทธสมิตินังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหปัสสติภุพานังอธิปติมหาราชายสิโสพุทธตสัพพโวอินธรรมนามหาสพละ อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนโมทามนาอภิกมุงพุทธสมิตินังปัจฉิมทิสังราชาวิรุณปโคปัสสตินะคะนังอธิปติมหาราชายสิโสพุทธตสัพพโวอินธรรมนามหาสพละ อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนโมทามนาอภิกมุงพุทธสมิตินัง อุตตะเลชะทิสังราชากุโรปสัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายเสสิโสปุตตะสัพพโวอินธรรมนมหาสพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิตินังปุรมทิสังราชโถทกิเนนะวิโหโกปชิเมนะวิรุณปโคกูโรตระทิสังจตโลเตมหานาชาสมันตาจตุรุทิสาทัสลมนาอังทังสุวนีกปิลวัฏเวเตสังมโยทัสสาอาคูทกนิกาทธามยาคูเวนทุเวเวนทุวิภูจวิตูสหากันทันโนกมัสเสโถจากกินุมัทุนิมัทุจะปนะโถโอปมโยจะเทวสุโตตมัตตลิจิตเสโนนคันธโพนโรสโกนโรสโป อาคูบัญจเสโคเจวะติมพลูสุวะจะสาเอเตจัญเยจรัชโนคหาคาราชุพิโอธรรมนาอภิกมุภิกุณังสมิตินาอาทัคูปนาคาเวสหาตัญชกากัมพลตลาอาคูเปยคาสายพิติยามุนารัตถาจะอาคูนะเสเสโนเอรวันโนมหานาโคสปคาสมิติวนาเยนะคะราชาสหัตติทิพาทิชาปเสวิชุโคเวสหาเตวะปชาสิยาปนาเสเสมัมังเฮยันตถาราชามาสีสุปนาโตเขมกสิพุทโธสนาเหวใจหิปวยันตานาคาสุปนาสมกังสุพุทธังชิตาวชะทะเหเรนะสมุทังอสุรสิตาพตโรวัตนะเสเตอิติมโตยสสิโต กาลกัญชามหาพิสมาอสุรธานาวิกสาเวปจิติสุจิติจาปหาราสุนมุจิสหาสตันตาปุริปตานังสเพนโรจัตนาวกาสนหิวริเสนังอันถุลปะขโมสมนัโยทวิปนาเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะตาโจเตโชตโยตถาขมูวรุณาวรุณาเทวาสมจยสัสหาเมตตากรุณากยกาอาคูเทวายสหิโนทัสเสเตหสัทธากยาสเพนานาตวิโนอิทิมโตชุติมโตวันนโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกุณาสมิติวนาเวนทูจาสเหลีจาอาสมาจริเวนยมาจตุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานาคาเลปุรคิตวาสคุมละวาหกาวสุนังวสเตเสโตสุปคาปุรินโททัสเสเตหสัทธากยาสเพนานาตวิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุณังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเชวาชมาสิขาเลวะอัตถิกาจโรชชะอุมาริมาเสโนวารุณาสาธรรมจะอาจุนาอาจนิชกาสุเรลุจิลาอาคูอาคูสเตเสโนทัสเสเตหสัทธากยาสเพนานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุณังสมิติวนัง สหมานะมหาสมนาสมนุสามนุสุตมกิทาปสุขิกาอาหุอาคูมนุภุสิกาอัฏฐคูระโยเทวายโยวาสิโนบาลคามหาปาลคามอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตหัสสทากายสเพนานาจวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยสสิโนมหามนาอภิกามุงทุกนาสมิติวนาสุกากรุณหาอนุนาอาคูเวสาจหะวัฏคยหาปมุขะอาคูเทวาวิจักนาสถามตาลคาชาวิสกาจยสหิโนอัฏฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิสติทัสเสเตหัสสทากายสเพนาจวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยสสิโนมุทามนาอภิกามุงทุกสรังวัติง วนังเขมิตาดุสตยมาอัฏฐกาจยสหิโนลัมพิตกาลมัสเสถาชุเตนมาจาสวานิมลติโนอาคาคูปรานิมิตาทัสเสเตหัสถากายสเพนะนาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนาภิกามุงภิกุณาสมิติวนัง สัสเสเตเทวานิกยาสเพนะนาตวิโนนาวายะอาคันชุงเยจันเยหิสาสหาวะปุชามะคิลังอคันตินมัสวะทะเขโมตลังนาคังจันทวะอสิตาสตังสุภามาปรมัตโตจาปุตาอิติมโตสหัสนังกุมโลโสจาโสปะคะสมิติวนาสหพามโลกนังมหาสาภิรติปรโนชุติมันโตภิสวะกโยยะทัสสิโสพระเศรษฐาอิสระอาคูปัญเจกสเวติโนเตสัญญาปัสโตอาคาภาลิโตปวาลิโตเตสเพอภิเกนเตเสเทเทเวสภมะเกมรเสนาอภิกาสมิปัสสะกสหมัทิยังเอถาพันธะละคันทะละเคนะพันธะมุโชสมตาปริวเลถมาโมมุจิหะโกจินังอิติถามหาเสโน กัสหเสนังอเปสี ปานินาตหะมาจากกาสานะแต่ระวัง ตถาปวุสโกเมโคตานายันโตสวิชุโกตถาสุปุยตติสังคุโทอสเนงวเสสัญจสพังอภิญญาวะวิคิตานาจักขุมาตโตวันติตถาสาวเกสสนเตมาลเสนาอภิกตเตวิชนะภิกโว เตอาจปมะกลุงสุธาพุทธศาสนัง วิตาละไหติกปะกังมุงสังวปิอินชยุงสเพวิตังสขามาพยาจิตยสถิโนมทันติปุเสติ สาวกาชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนาจะพาลานังปันทิตตะเสวนาปูชาจะปุญญานังเอตัมมมุตตมัง อปฏิรูปเสวโสจะปุเพกรัญญุตาอัตตาคัมพันธิปนิจะเอตัมคลมุตตมังพาหุสัญจะปฏิปัญจะวินโยสุขีสโตสุภาสิตาจตวาจาเอตัมคลมุตตมังมาตาติปิตาสุภานังปุณณตาทัสสะสังโฆพนากุลาจกมันตาเอตัมคลมุตตมังทานันจะธรรมริยจะยากานันจะจะสังโฆอัตตมังกัมมันิเอตัมคลมุตตมัง อารติปีรปปาปัชปดาปทาสยโมอวามโทจะอเมสุเอตัมละมุตตมังจะคารโวจะมิโตจะสันตุทีกาญุตากาเลนะธรรมวัสนังเอตัมละมุตตมัง ขันติจะสวัจกา สมานันจะ สสนัง กาเลนะธรรมราชกกาเอตัมละมุตตมัง <coughs> ตโปจะพมริยจะอริยสัจจนะสัสนังนิพพาสัจกิริกาเอตัมละมุตตมังพุทธสาโลกมหิจิตังชาชนะกามติโสอโสกวิชเกมังเอตัม ละมุตตมังเอตาติติสกตวนะสัพพะสัพพะเอกา สัพพันธะเราสติงขฉันติเตเตสังมัคคะละอนุมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังวาลาหุลังวาสเกสุวารัตนังปณิตังทาโนสมังอัตเตคาถาตเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ขะนะยังวิหารังอมิตังปณิตัง ยาสคัตคาสกยมุนิพมาหิโตเอเตนะสเมนะสมัจจิกันจิ อิทัมปิธัมเมนะรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัจิสุจิงสมาธิตานันจะกมาหุสมาธินาเตนะสโมสวินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติหุตุเยบุคลาอัฏฐสตังปัสสตาตันตาลิเอตานิยุคานิโหติสักขติเนยาสุขันตาสาวกาเอเตสุทินานิปหปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุเยสุปลาตามหลาภเพนะนิกามิโนโกตคามสัญญัมปิปันติ เตปฏิปตาอัตตมนังวิไคหะสทามุทามุนิพุติงชุชามนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุขีนังปุรนังนวังหนทิสัมภวังวิหารติจิตยติเกภเวสมิ เตคินาพิชาอวิรุณหันชันทานิพันติศีลาจยัมปทีปุอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสาม <coughs> บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหะเวชิตังเสยโยยจยังอิตาปชาอัตตะสสะโพธสะนิจังอัตตะนิโนเนวังเทโวนาคันทโพนามาโลสหพัมมุนาชิตังปชิรากยาสุปัสสะชุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดเกปุตตะสูตรภาสิตาบิทังเอเตนเตนะภควันตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสาเวนะปรัมปรามาอิตากิริยามาพทิกันตะสัมมาเทนะนะมาตะกะเหตุมาคณะเคหะมาอากาปริวัตเกมนะมานิธิชันชานิขันติยามา สัพพะรุตาปยมา สมโนคารุ ยะถาตุมเห อัตตนวะชานยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัญชาอิเมธัมมาสยุโรคหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเม ปชะจยาถะยะถาตุมเหอัตตนวะชานยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัญชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหอุปชัญญะวิหารยถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิปมยุงชลุปนิตสะนาเตสัตติตนะเอตังพยังมะระเนเปขัมมโนปุญญานิกรยายถะสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิปมยังชลุปนิตสะนาเตสันติตนะเอตังพยังมะระเนเปขัมมโนวิกามิสังปชเยยันติเปโคโยถะกายเยนะสังขยโมวาจาอุเท เจตสะ ตังสัต <coughs> เปตสัสสุขยะโหติยังชีวมโนปกโรติ <coughs> ปุญญัง ธัมโมหะเวรคันติธัมมจาริธัมโมสุจินโนคูถมหาติเอสานิทังโคธัมเมสุจินเนนาคันทุกติงขฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอยิจติยถาปัญญายปัสสติอนิพันติทุกเขเตสะมะโคสวิทยาสังเพสังขาราสังขาชติยถาปัญญายปัสสติอนิพันติทุกเขเสสะมะโคสวิทยาธัมสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอถานิพันติทุกเขเสสะมะโคสวิทยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปนชาดกอปปนาชาเมเกตุติยังอาหุตติกาเอสะทัญญายะเมทวีตังหัตถขยะปัสสกังพหุเวสรนังยะปฏิปฏิตติวนานิจะอารามนุขจตรยานิวานมุสาเตสะสิชันตาเนสังโลคติ เนสะเนตังโล เนตังโคลัสนานังเขมังเนตังโหรมุตตมังเนตังคาคมะสัพพทุกขปมุจจติโยจาพุทธสมัจจะสังคจะสารนังคโตจตาริอริยจัตสัญญนิตัมมะ สัมมาปยัญญะปัสสติทุกขังสุขสมุปทางสุขสะจะโลติกมังอริยทัตการติกังสุขปัสสุสัมคามินังเอสังโครัตนังเขมังเรตังคมุตตมังเอตังธรรมานะสัพพทุกขปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภันเตระคาถาอติตังนาเวมายะนาปปันตเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติหัมปตินันตังอปปนัญจะอนาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังกูปตังวิทยามนุหลุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลพึงเจริญนั้นธรรมนั้นเนืองๆให้ทะลุปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจะปมาสังโกชัญญาปรานังสุเวพึงทิ้งความเพียรในเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาราชนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชใหญ่ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาเรมตาปิงอโหรมันติตังตังเวภาพนักติโตสันโตอชิคเตมุจิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ว่ามีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นว่าผู้แม้ตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แหละ บทสวดที่สิบแปด บทสวดปัจเจกคาถาแปล ชราธัมมโหหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมมโมหิ พยาติงอนัตติตา เรามีความแก่เป็นเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมโหหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพเมปิ มนาเปหิ วนาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสยโมมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตัวเอง มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริยาสมิ กัลยาณังวา ปปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสมิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลกันเนื่องๆสืบไป เอวังอมิมีอภินหังอปัจเจเวกภิปนัปปะพันตัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุชินยคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสภาโหตุสเพปติโนเอตาควตาจัมหิหิสัพพัญญังสุกันทังสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภปสิทธิยาทานังทันตุสัทยาสีลังละหตุสัพพทาพนาในพิรตาโหตุขชันตุเทวตาสัพเพทุกขะพุทธาภรปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะรักขันธนิสัมปโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏินาคาถา หันธรรมยังปฏิคาถาโนธนามเสยาเทวตาวิหารสติวิหารสีนีสุเปกเลโพธิกเลเตหิงเตหิงตาธรรมทาเนนะปัจจุปุสิตาโสทิงกโรเตถะวิหารมัทเลเทระจมัชชาจวนากาจพิโคสารามิกาธนาปฏิอุปสกาธามาจเทสานิคมาจอิสลาสันนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชเยปิอันทัสัมภวาสังสิชตาพระปกาติกานิยานิกังธรรมลองปเจตเตสเพทุกขสาโลกตุสยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโคจะอัทายะจหิตยะจาระคัมเหระคันตุสธรรมโม หัมเพปันปาจนิโนโหทิงสัปปนุมยมาอเมเรยปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดปฏินคาถาแปลท่านธรรมยังปฏิคาถานาคาถาโยพนามเสปุญญาสถานิกตสายานัน ยานันยาธิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญให้ข้าพเจ้าแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจภาคิโนโหตุสัทธานันตาปปามนกา และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิตาคุณาวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดผู้รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ตาเมใจปทันวาอันเยมัชโตปเวนิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นในสัตว์ทั้งหลายที่เป็นที่เป็นกลางถ้าเห็นเตโกโกสมีเตผู้มาจิตโตยิกาและมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่จะเจกตุวรากาสังสารันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปทานาเมอนุโมทันตุเตสยังก็สัตว์เหล่าใดที่ข้าส่วนบุญที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยกิมังปชานันติเตวะเทวาเตสังนิเวทยุงก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจงแก้แก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินาปุญญานังอนุโมเหตุนา เหตุแห่งอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุชีวิโนขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เมฆะปะทังปปนตุเตทัสสาทิตังจาสุภาและทงถึงกลางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกทั้งทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุปงพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระนารสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ
ฉลองเดือน Pride ครั้งที่สี่